ชิวโนชิวโนมาริชิเกะปะตาโป
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
ขู่ไปเลยขู่เป็นภาษาไทยไปเลย
ชิโนซุนุกะโนมาจายา
ชี้เหี้ยอะไรเอาภาษาไทย
ภาษาไทยเฮียอะไรอยู่พูดไม่ออก
โอ้ ย้ำสองหนึ่ง action
สวัสดีครับคุณนุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเรากลับไปเขียนสคริปต์กันก่อนไหม
วัน
ไม่ต้องนั่นแหละสดไป
เอาใหม่นะ
โอ้ยเอาพูดไปเลย
สวัสดีครับคุณนุ้ย
ไอ้แน่ใจเราจะไม่เอาสคริปต์
ไอ้
อ้าว
สวัสดีครับคุณนุ้ย วันนี้ผมมีของขวัญบางอย่างจะให้คุณ
เดี๋ยวมึงเป็นตัวลาย
เป็นไงนะครับ น้องเนี่ยฮะ คุณหน้าคุณตาดีใช่ไหมล่ะครับคุณนุ้ย ถ้าคุณอยากให้ ลูกสาวสุดที่รักของคุณรอดแล้วก็ ผมแค่ข้อข้อเสนอข้อเดียวเท่านั้น
ว่าไปครับว่าไป
คุณ ต้องยกเลิกการสอบในวันอังคาร
ดูสารรูป ดูสารรูปซะก่อนนะฮะ
ยายหนูที่คุณรักนักรักหนาตั้งแต่ป สี่
ได้ข่าวว่าเขาเพิ่งเจอกันตอนม สี่
อย่าขัดกูได้ไหมนิ่ง ดูสภาพมันให้ดีๆนะครับคุณนุ้ยแล้วก็ค่อยดูอีกทีนึง
มาเปิดหน้าหน่อยครับไม่เห็นไม่เห็น
ให้ดี ทำหน้าทำหน้าสนุกสนุกเร็วเรื่อยเรื่อยเรื่อยขับด้วยขับด้วย
ร้องร้องหาความช่วยเหลือเร็ว
ร้อง ร้องแล้วช่วยด้วย
เร็ว
ช่วยด้วยช่วย
ช่วยด้วย
ออก
ด้วย
ครูนุ้ยอย่าตกบนราคาเลยค่ะเร็วไป
เออ
คุณไม่อยากสอน
เห็นแต่เด็กตาดำๆอย่างหนูเถิด เร็ว
ผมธรรมดาไอ้แท่งอันแท่งอะไรครับ
กูก็ มึงเป็นคนใส่นะอีก
เอาละ
เหรอ หวังว่า
มันสายล่อฟ้าหรือเปล่าแบบถ้ามีการสอบอะไรมันจะผ่าลงมา เป็นไปได้นะเป็นไปได้
เอาเอาอะไรไงดีล่ะเนี่ย
เอาไงดีบอสเอาไงดีครับบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอสไม่ใช่กล้องเหรอ
บอสเอ้ยอันนี้แค่อันนี้แค่ลูกน้องหางแถวบอสว่าไงครับบอสบอสคุยทีบอสคุยทีครับบอส บอสดูท่าจะไม่ไหวแล้ว
บอสยิ้มขู่ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า
เอาละครับ ผมจะอยากผมจะเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะครับคุณนุ้ย
อ่า ครับ
ถ้าคุณยังดิ้นด้นที่จะสอบวันอังคารอยู่แล้วก็ ผมไม่รับประกันความปลอดภัยในชีวิตของเด็กน้อยคนนี้นะขอรับ
โอเค